สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ Pope Report ได้มีโอกาสมาเข้าเฝ้าสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสในการเข้าเฝ้าทั่วไป ซึ่งวันนี้เนี่ยพระองค์ตอนนี้ก็ขณะนี้พระองค์กำลังทักทายสัตบุรุษอยู่ที่อยู่หน้าลานมหาวิหารนะครับ ซึ่งวันนี้คำสอนของพระองค์ที่พระองค์ทรงสอนเนี่ยก็คือใจความหลักๆก็คือว่า เอ่อพระองค์ทรงนำบทพระวสารมาบอกว่าท่านมาหาผู้เป็นในหมู่ผู้ตายทำไม และพระองค์ก็สอนว่าพวกเราทุกคนเนี่ยต้องอย่าเห็นแก่ตัวจงออกจากตัวเองแล้วออกไปช่วยเพื่อนพี่น้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนยากไร้ทุกคน ยังมีคนยากไร้อีกมาก ซึ่งยังรอคอยความหวังของพวกเราอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าการออกจากตัวเองได้เนี่ยก็คือว่าเราสามารถสละทุกสิ่งที่เป็นความสุขสบายและความสุขสบายนี้เนี่ยไปช่วยเพื่อนพี่น้องทุกคน ในส่วนของวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ก็จะเป็นวันสถาปนาบุญนักบุญใหม่นะครับ จอห์นที่ ยี่สิบสาม และจอห์นปอลที่สอง พระสันตะปาปาก็บอกว่าขอให้เตรียมตัวให้พร้อมเตรียมจิตใจให้ดีแล้วพวกเราจะมาพบกันในวันอาทิตย์นี้ ซึ่งเป็นวันแห่งความชื่นชมยินดีของพระศาสนาจักรสากลครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ทุกท่านจะเห็นได้ว่าบรรยากาศเนี่ยคึกคักอยู่ทุกคนเนี่ยมาต้อนรับพระสันตะปาปาอย่างคึกคักนะครับ ซึ่งในส่วนของทางทีมงานของพวกเราเนี่ยก็คือทางผม แล้วอีกคนก็คือพี่ Smarnmitr เนี่ยได้มาร่วมเข้าเฝ้าพระสันตะปาปาด้วย เดี๋ยวพวกเราคงจะมีรูปสวยๆนะครับ มาอัปเดตและฝากผู้ชมทางบ้านให้ทุกท่านได้ติดตามกันต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงขอลาเพียงเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ